ถ้าเป็นของแบบ ยกเว้นข้าวสารใส่ตะกร้าข้าวสารเอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ที่เหลือใส่ตะกร้าเดี๋ยวเอาเข้าไปแพ็ค
สวัสดีค่ะ
ลองโทรเช็คกับร้านได้ไหมว่า
สวัสดีลูกเพจทุกคนนะคะ นี่ มากันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรียกได้ว่านำใจ หลั่งไหลจนล้นบ้านอีจันแล้วตอนนี้ นี่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานำของกินของใช้นะคะ มามอบให้กับบ้านอีจันนะคะ เตรียมไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะคะ สวัสดีลูกเพจทุกคนนะคะนี่มีทั้งทิชชู่ข้าวสารนะคะ แล้วก็ของใช้ที่จำเป็นมากๆเลยในตอนนี้ที่น้ำลดแล้วเนาะก็จะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาด แล้วก็น้ำยาทำความสะอาดต่างๆ โอ้ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวรอทุกคน ขนของกันเสร็จเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุย เห็นว่าวันนี้จะนำอาสามาช่วยเราด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูของในรถนะ พี่น้องชาวหาดใหญ่เตรียมรับได้เลย ขนมาเต็มคันรถแบบนี้เลยนะคะ แถมยังพาอาสามาช่วยเราอีกด้วยนะคะ BBSMARTCAR นะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ อันนี้มาจากไหนคะ วันนี้มีอะไรมาบริจาคมั้งคะ
เป็นของใช้จำเป็น ช่วงประทังชีวิตก่อน ของทำความสะอาด
ใช่เพราะตอนนี้น้ำลดเนาะยิ่งต้องการเลย วันนี้จะมีอาสามาช่วยด้วยไหมคะ หรือว่า เลิศมากก็คือเอาของมาให้ด้วย แล้วก็ยังพาอาสามาช่วยอีกด้วยนะคะ เพราะตอนนี้กำลังคนที่บ้านอีจันค่อนข้างน้อยนะทุกคน สำหรับคนที่อยากจะส่งของหรือว่าร่วมบริจาคไปช่วยพี่น้องชาวหาดใหญ่นะคะ สามารถมาติดต่อได้ที่ บ้านอีจันนะคะ รามอินทราซอย 8 เนาะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเคลียร์ลงที่บ้านอีจันนะคะ ลงที่กรุงเทพนะ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งของทั้งหมดไปช่วยพี่น้องชาวหาดใหญ่นะคะ ถ้าใครอยากมาร่วมบริจาคก็สามารถมาร่วมได้ แต่ว่าขอเป็นเวลาก่อน1 ทุ่มนะคะ ทุกคน เพราะหลังจากนั้นจะไม่มีทีมงานคอยอยู่แพ็คของแยกของแล้วนะคะ สำหรับของใช้ที่จำเป็นเราก็ต้องการมากๆตอนนี้ก็จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดนะคะ ยารักษาโรคก็ยังต้องการอยู่นะคะ พวกแพมเพิร์สถุงดำทิชชู่อะไรอย่างนี้ สามารถเข้ามาร่วมบริจาคได้เลยค่ะ นี่พี่ๆเขานอกจากจะขนของมาเขายังจะมีอาสามาช่วยเราอีกด้วยนะ พี่ๆจาก BBSMARTCAR นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ BBSMARTCAR มากๆเลยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวของทั้งหมดนี้นะคะ ของพี่ๆ เดี๋ยวจะถูกส่งมอบไปในวันนี้นะคะ ทั้งที่ ลงอีจังที่ SCB Home หาดใหญ่นะคะ แล้วก็อีกที่ก็จะเป็นโรงครัวนะคะ โรงแรม Southern Airport นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็สามารถไป รับของบริจาคแล้วก็เข้ากล่องได้เลยเนาะ เดี๋ยวรอพี่ๆขนของกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ๆกัน เห็นว่าวันนี้เดี๋ยวจะอยู่เป็นอาสาด้วย เรามาเดินดูกันดีกว่า นี่นะคะ ก็มีทั้งข้าวสารเยอะมากๆเลย ข้าวสารก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นนะคะ ทุกคนตอนนี้ สำหรับคนที่อยากมาร่วมบริจาคนะคะ ขอ หมายเหตุไว้นิดนึงเนาะว่า ของกินเนี่ยอยากได้เป็นแบบที่มีฮาลาลนะคะ จะดีมากๆ กับอีกอย่างที่ต้องการและจำเป็นมากๆในตอนนี้หลังน้ำลดก็คืออุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ นี่พี่ก้าของเราก็ช่วยพี่ๆ BB Smart Car นะคะแพ็คของด้วย เพราะเดี๋ยวเราจะส่งขึ้นรถคันนี้นะคะ รถคันที่2ที่จะออกในวันนี้นะคะ ตรงสู่หาดใหญ่เลย มีพี่ๆทหารบกนะคะ มาช่วยด้วยนะคะ วันนี้นอกจาก ทีมงานอีจันแล้วก็จะมีพี่ๆทหารบกที่มาช่วยจริงๆพี่ๆทหารบกมาช่วยตั้งแต่ช่วงที่เปิดลงวันแรกเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆ รวมถึงพี่ๆ BB Smart Car ด้วยนะคะ ที่วันนี้นอกจากจะนำของมาบริจาคนะคะ ของใช้ที่จำเป็นก็ยังมี ส่งกำลังคนเนาะมาช่วยอีจันมาเป็นอาสาด้วย เพราะว่าพี่ๆก็น่าจะรู้จากที่แบบอีจันไลฟ์ให้ดูเนาะกำลังคนที่บ้านอีจันน้อยมากจริงๆ
พวกแกยกขึ้นอย่างเดียว
มีทั้งขนมนะคะ มีขนมมีทิชชู่ มีข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับยังชีพนะ แต่ว่าที่สำคัญอยากได้มากๆเลยก็คือจะเป็นน้ำยาทำความสะอาดเนาะเพราะช่วงนี้น้ำที่หาดใหญ่เนี่ยกำลังลดกันและ โอ้เยอะมากจริงๆค่ะ ของที่ BB Smart Car ขนมา เรียกได้ว่าเต็มคันรถเลย ซึ่งไม่ได้มีแค่ของนะคะ แต่ว่ามีน้ำใจด้วย เพราะวันนี้พี่ๆเขาจะมาช่วยเราแพ็คของด้วยนะคะ ทุกคน ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ BB Smart Car มากๆ นี่แม่ก้าของเรานะคะ แม่เอกาหน่วยจัดแจงนะคะ พี่ก้าจะคอยบริหารนะคะ จัดการดูแลแล้วก็เดี๋ยวจะนำของขึ้นไปบนรถคันนี้นะคะ รถคันนี้เป็นรถคันที่2นะคะ ที่จะเดินทางสู่หาดใหญ่พี่เล็กค่ะ พี่เล็กจ๋า รถคันนี้ไปไหนจ๊ะ
ไปที่ลงที่ SCG ครับ
ไปลงแต่คันแรกไปลงครัวเนาะ
คันนู้นไปลงครัว
อันนี้เป็นคันที่2ไปลงที่ SCG Home นะคะ ใครที่ยังต้องการของหรือว่าอยากได้ของบริจาคสามารถไปติดต่อได้ที่ โกดัง SCG Home หาดใหญ่นะคะทุกคน
SCG Home หาดใหญ่
นี่นะคะพี่ๆทหารก็ได้มาช่วยเราในวันนี้ด้วยนะคะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกจริงๆค่ะคุณ BK เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะคะทางลงอีจันก็จะปิดแล้วแหละเนาะตอนช่วงที่ประสบภัยก็ ต้องขออภัยในเรื่องของการจราจรด้วยนะคะทางเราก็จะพยายามจัดการให้ดีที่สุดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วัน อ่ะกลับมาแล้วนี่อินเทอร์เน็ตเรากลับมาแล้วนะคะก็อย่างที่บอกนะคะคุณ BK เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราจะปิดลงที่บ้านอีจันแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดเป็นเฟส2นะคะสำหรับรับบริจาคของที่สำหรับตั้งตัวนะคะไม่ใช่ของยังชีพและเดี๋ยวรอติดตามหน้าเพจอีจันนะคะส่วนเรื่องการจราจรต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะทางเราจะพยายามจัดการให้ดีที่สุดนะคะคุณ BK วันนี้ไปแถวหน้าค่ายไหมเดี๋ยวรอติดตามที่ ด้านนอกด้วยนะคะก็รอติดตามว่าวันนี้จะมีรถพุ่มพวงออกกี่คันแล้วก็จะไปที่ไหนบ้างฝากติดตามหน้าเพจด้วยนะคะทุกคน นี่ตอนนี้วุ่นวายมากเพราะพี่ๆเขาช่วยกันอย่างขยันขันแข็งเลย ต้องขออภัยในความที่อินเทอร์เน็ต มีปัญหาด้วยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรารีบแพ็คของเนาะรีบแพ็ค เพื่อกำลังสำคัญของเราเลย สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้บรรยากาศที่หน้าบ้านอีจันร้านข้าวแกงกำลังใจนะคะกำลังคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้มีแจกอุปกรณ์ทำความสะอาดไหมคะ เดี๋ยวรบกวนไปติดต่อที่ ลงที่ SCG Home นะคะตรงนั้นจะเป็นลงสำหรับแจกพวกอุปกรณ์ ยังชีพหรือว่าข้าวสารอาหารแห้งสามารถไปติดต่อได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ อยากได้ข้าวกล่องนะคะสามารถไปรับได้ที่โรงครัวนะคะอยู่ที่โรงแรมเซาเทิร์น แอบส่วนหนึ่งนะคะเราจะแบ่งไป ขึ้นรถพุ่มพวงด้วยเพื่อที่จะกระจายไปยัง จุดต่างๆนะคะที่เป็น พื้นที่อาจจะอยู่นอกพื้นที่ หลักที่เราตั้งลงอยู่เนาะเพื่อให้มันความช่วยเหลือมันถูกกระจายไปหลายๆพื้นที่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ รวดเร็วมากตอนนี้ หมดแล้วเหรอคะพี่ก้าเร็วมากทุก